ฮายทุกคน
เขาปิดกล้องแล้วดิ
เอาแบบใดล่ะ
ทุกคนสู้มาเก็บพ้อกันตื่มกันยุบบ่
เออ มา เดี๋ยวเก็บก่อน
ได้ละตาหนึ่ง โอ้ บ่ได้เอามา มีตาเดียว บ่เป็นหยัง เก็บเป็นพวงเอา ของฉันเก็บเป็นพวง
เดี๋ยวให้หนูขอจัก 3 นาทีก่อน
เออ อ่ะ โอ้ โอ้ โอ้
คุณตาแล้วอยากพักผ่อน ที่ตนแล้ว งาน เอาถุงมาผัดบ่อนนั่นเด้ล่ะ ผัดบ่เอาอยู่หลังรถมา อ๋อ ให้ทุกคน สะออน เตี้ย
ต้นที่แรกนี่สุกกว่า แต่ว่าก็เอารถ เอาไป
มา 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 มาเฮ็ดคลิป
ไปแล้ว กำลังไป
เลยว่าเห็นเนาะ ดีมาก
มันแข็งแรงอยู่ มันล็อกได้ มันล็อกคอได้นั่น
หนูหัวตะปลูกมาเงาะ
อันนี้มันหนัก อันนั้นมันได้ก็เลยไปหาเก็บ แต่ว่าอันเธอเอาถิ่มบ่เห็น แต่ว่าอัน
บ่ได้เอาถิ่ม หนูให้ยายแล้ว
เออ ให้ยาย ย่างไว้ไป จื่อบ่ได้
ย่า ฟางงางลงนี่เนาะ
เออ
ที่สิหัว